สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมนะครับการเมืองไทยยังคงเข้มข้นนะเข้าใจเดี๋ยวตามต่อท่าทีท่านนายกด้วยแต่ว่าเมื่อคืนนี้ตลอดสองวันที่ผ่านมามีการประชุมเฟดนะครับธนาคารกลางของสหรัฐคณะกรรมการนโยบายการเงินปรากฏว่าไม่ผิดไปจากที่คาดครับนักวิเคราะห์ทั่วโลกก็คาดการณ์กันว่าที่สุดแล้วเจอโรม พาวเวลนะครับประธานเฟดแถลงว่าเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ดูเหตุผลนิดนึงนะ ที่เจอโรม พาวเวลแถลงเนี่ยนะครับ โอเคเฟดคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า นะครับแต่ฟังดีๆคาดว่าคือเขาส่งสัญญาณนะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาเนี่ยคาดการว่าส่งสัญญาณว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายสองครั้งนะอย่างน้อยสองครั้งในปีนี้นะครับแล้วก็คาดการจนไปกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกสองปีข้างหน้าเนี่ย น่าจะมีการลดดอกเบี้ยสักสักสี่ครั้งได้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยท่ามกลางความกังวลนะ การเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน้อย นะครับเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการว่างงานเนี่ย คาดการณ์เฟดคาดการณ์นะ อาจจะเพิ่มขึ้นไปแต่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การปรับตัวการปรับอัตราดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนในระดับสูงนะครับ รวมไปถึง ปัจจัยอื่นๆนะครับความกังวลเกี่ยวด้านเศรษฐกิจต่างๆ เศรษฐกิจมีการเติบโตในทางที่มั่นคงแต่ว่ายังเผชิญความท้าทายจากเงินเฟ้อที่สูงและคาดว่าจะสูงกว่านี้นะครับความไม่แน่นอนเกี่ยวเรื่องเจ้าภาษี reciprocal tariff นะครับ ปัจจัยภายนอกก็ไม่เหลือแล้วครับท่านผู้ชมครับทั้งสงครามการค้าสหรัฐเองอย่างที่บอกไปของค่าภาษีสงครามตะวันออกกลางอิสราเอล กับอิหร่านแม้จะมีการส่งสัญญาณ ไปเรื่องของการเจรจาจากอิหร่านก็ตามแต่นะครับที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะ รวมไปถึงนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ที่บ้านเราเนี่ย ปรากฏว่าทรัมป์ไปซัดนะฮะทรัมป์ไปโพสต์ Truth Social แล้วก็สำนักข่าวหยิบไปเล่น ไปด่าเจอโรม พาวเวลบอกว่า you มันโง่โอ้โหทรัมป์ you มันโง่นะครับที่ไม่ลดดอกเบี้ยลงจาก สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ you มันโง่เฟดควรลดดอกเบี้ยได้แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ โหลดทีละ สองเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์บอกตายนะครับขณะเดียวกันแนวโน้มการปรับนโยบายในอนาคตนะครับท่านผู้ชมครับ ซี เอ็น บี ซี รายงานบอกว่าเฟดแถลงเนี่ยบอกว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวนะแม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัว แต่ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายหลัง หากข้อมูลเศรษฐกิจบ่งชี้ถึงความอ่อนแอเพิ่มเติมคือดิ่งกว่านี้ นะครับคือโอเคชะลอตัวแหละแต่รอดิ่งกว่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องไม้เครื่องมือจะไม่พออันนี้มุมที่เฟดเขาวิเคราะห์นะเจอโรม พาวเวลทำด่าซัดกระจุยกระจายเลยครับท่านผู้ชมครับเอ้า